นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สรณังคัจฉามิ
เอโตมินาสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาเตโตมิสังฆทุติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
โตมิสังฆายากิตาติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตามเมโตมิสังฆายากิตาติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เยยะปัสสะตังที่เปิดความยายหาเพียงทองปีปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวโรมณีเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิยะปะโตดาวิปะความยายหาเพียงทองกียาทินาทา
ไอ้เก้าอี้ของเจ้าเนี่ยยกออกไปให้หมดเลย
ดัง
光，这头前，古情何转娘头有开，
ใช้ไม่ได้อะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะ แดกเสียงยังไงได้ไหม
老讲国家大เอาไม้เมื่อกี้นั่นน่ะ 耶称南西，桥歌上落国家和学一名，二主中照风雨做风转好，中照无正业，关城地光，何福东湾修业，接防动见动湾，金两两米对我是学者，金福就长家光，长将领罗西国，平国会见印度，老金抓张玉花，何杂梅，家对阳车难好，人生家，空间赤真梅花，人通话下诸向南新人壮者，接日木手绵绵强声靠快，毛刚金祥光山，黄点祥光当这神功，南阳东湾连着，开在下一门处，上下当心，西红日一阳时，准刷高处，将佛法以修花，福爱汪洋，假人车子用色，自家金月的日，色当当湾奇花家做做机，正也命本身奇花做日，有机无迹相是总定作天王府，两心相挂，无天金黄，两命相见，风光大声强将中间，双金我心情中我，小人一个相有，万事真爱之福，相靠力量，二正福气，心得道家，事业阳花可比，乃官所本花红，福我有福有家，国大花呢，光明主总正，五年靠牌，两สอ
มันเกินอ่ะโกโกก็ถือไว้ดิกูไปจุดใหม่สามอันสาม จะใส่ตังค์เราใส่ ได้มีตังค์เยอะๆ
เหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์
เหรียญบาทเหรียญสตางค์ใส่เลย ใส่เหรียญ
เออเดี๋ยวถูกต่อยอ่ะ
มามา
มามากองมา
สามสิบหกจำพวกโปรดมารับเครื่องแททาน
ข้างในยังสี่แปดเลยดูดิ
เวลาบ่ายโมง และคอยคุ้มครองประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขอ่าไปไปไป
แจ๋งแจ๋ง ไป
อ่าล้อก็ไปมาตี
เอากองมาตีเหรอ
ไอ้นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เพราะอะไรนะ
เดี๋ยวพอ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  พร้อมอัญเชิญ ดวงวิญญาณ ของเปรต อสุรกายทั้งสามสิบหกจำพวก โดยไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชัง
ไม่มักที่ชัง
ไม่แบ่งชั้นวรรณะ
ไม่แบ่งชั้นวรรณะ
และภาษา
และภาษา
ขอให้ดวงวิญญาณ
และดวงวิญญาณ
น้อยใหญ่
น้อยใหญ่
ที่ไร้ญาติ
ที่ไร้ญาติ
ขาดมิตร
ขาดมิตร
ขาดที่พึ่ง
ขาดที่พึ่ง
โปรดได้มา
โปรดได้มา
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ในวันพรุ่งนี้
ในวันพรุ่งนี้
ประมาณบ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมง
เรื่องข้าพเจ้า
ซึ่งข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกัน
ได้พร้อมใจกัน
บำเพ็ญกุศ ล
บำเพ็ญกุศล
เป็นพิธีไทยทาน
เป็นพิธีไทยทาน
ทิ้งกระจาด
ทิ้งกระจาด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จึงขอน้อมพึ่ง
จึงขอน้อมพึ่ง
พญานาค
พญานาค
พระเขี้ยวแก้ว
พระเขี้ยวแก้ว
ผู้ดูแล
ผู้ดูแล
ของแม่น้ำแห่งนี้
ของแม่น้ำแห่งนี้
โปรดได้ป่าประกาศ
โปรดได้ป่าประกาศ
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของเป็ด
ของเป็ด
สุรกาย
สุรกาย
ทั้งสามที่หกจำพวก
ทั้งสามสิบหกจำพวก
โปรดได้มา
โปรดได้มา
เพื่ออนุโมทนา
เพื่ออนุโมทนา
รับปักสิ่งของ
รับสิ่งของ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อุทิศให้
อุทิศให้
นี้ ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าพ่อ
ตลาดสมเด็จ
กวนอูตลาดสมเด็จ
และขอกุศล
และขอกุศล
โปรดคุ้มครอง
โปรดคุ้มครอง
พิทักษ์รักษา
พิทักษ์รักษา
ลูกศิษย์ของเจ้าพ่อกวนอู
ลูกศิษย์ของเจ้าพ่อกวนอู
ตลาดสมเด็จ
ตลาดสมเด็จ
ให้มีความสุขความเจริญ
ให้มีความสุขความเจริญ
ยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
รับรับไปรับไป ลอยเลยลอยลอยไปเลย อ้าวคนไหนมีเศษตังค์ไม่โยนลงไป โยนไปโยนไปโยนไปเลยคุณจะไป
เร็ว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 ปักลงไปได้ป่ะเออแทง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 
ปักลงไปเลยปักลงไปหมดเลย เอาแรกคนละเหรียญพอแล้วไปถอยมา
เร็วๆถอยมาเร็ว
มามา มามาเรื่อยๆ
มาเร็ว
桥华为东，白罗不大，我何大江，三千五千四两刀。
สิบและสาม
三天，三东方天，两条花开天，两条花见龙啊！
เอากันทันเอา เลิก ลงเลิกเอากันกันเลิกกันกันเอาไป ไป ไป เอออะไรนะ ไม่
ตา
你将骨头，老老样，东他们，两百块，头切发鬼个人上，光接他个盖，在老别接他，我再拜，你。
ไอ้พ่อไอ้ลูกคือ เฮ้อฟุกเองฟุกเองหมอหลวงไก่เลี้ยงว่าแกถูกไก่ยิงคนแหลมมุ้ยพ่อว่าไข่ไข่เดียวหวานเตียนเตียนเออว่าเตียน ว่าเตียนว่าหัวเตียนหัวมือสามเตียนหัวว่าเตียนเสาหัวเตียนหัวว่าโอ้วันเตียนทองวันเตียนทองวันเตียนเอาวันหัวว่าเตียนตำเสาว่าทองสามโอเตียนสามโอ้ว่าไก่หัวเตียน我呀，你多老瓦天，老瓦天，瓦天，瓦天，天老瓦天，瓦天，天老天小小，天瓦小天东，东我瓦天包罗，我好关路天。天天我拜关。光头头，光大头，头瓦头头，头呀头头，头瓦瓦通，头瓦要通，万我瓦通，呀外天老来走，天瓦里头，当来
哎呀。
东瓦天，瓦要天，我瓦通，瓦。
三天，我天，到了两天，那我太天了，三个月，我要太多了。
我那边我那边。
ไปมากไป ทำบ้าน